ยอดนักสืบจิ๋วกำลังจะกลับมาอีกครั้งพร้อมความมันระทึกคูณสิบสี่กับศึกโคนันปะทะจอมโจรคิดกลางเวหาธันวาคมนี้ พิเศษลัดฟ้าสู่ประเทศญี่ปุ่นไปกับโคนัน The Movie สิบสี่ พร้อมรับ BlackBerry Nintendo สาม ดี เอส iPad บัตรชมภาพยนตร์โคนัน The Movie สิบสี่ จำนวน สองร้อย ที่นั่ง และของรางวัลอื่นๆอีกมากมาย รวม สองร้อยสามสิบห้ารางวัลมูลค่ามากกว่า สามแสน บาทเพียงกดดอกจัน สี่แปดสี่ เก้าศูนย์เก้า หนึ่งหนึ่งหนึ่ง แล้วโทรออก เพื่อตอบคำถามง่ายๆ ยิ่งส่งมาก ยิ่งมีสิทธิ์มาก แจกของรางวัลทุกเดือน วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กดเลย ดอกจัน สี่แปดสี่ เก้าศูนย์เก้า หนึ่งหนึ่งหนึ่ง แล้วโทรออก ประกาศผลผู้โชคดีทุกเดือนที่เว็บไซต์ แท็กก้าไทม์ ดอท คอม สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์สอง หกสี่สอง สามหกศูนย์สาม ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น